เมื่อยไหมอ่ะโอ้ยมา สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว <laughs> สวัสดีครับนี่ป๋าจิกเองโอ้วันนี้ป๋าจรจัดมาอยู่ที่พระราม5โอ้โห นี่อยู่ที่ร้านสบายบาร์โอ้ยว่ากันว่าใครก็ตามมาที่เนี่ยเป็นลูกค้าเนี่ยมีความไม่สบายใจกลุ้มใจทุกข์ใจมาที่นี่พอออกไปจากร้านสบายหมดทุกคนแล้วป๋าเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆไงเพราะว่าซื้อแต่เงินสดอย่างเดียวเฮ้ยไม่ใช่ป๋าต้องมาทดลองดูจริงๆว่าที่เนี่ยมาแล้วสบายจริงหรือเปล่า ว่าแต่รถใครวันนี้เลอะแล้วเนี่ยขอโทษขอโทษไปไป สวัสดีครับ ครับผม ครับ เห็นไหมเพื่อสุขอนามัยของน้องๆนะไม่ใช่ของเรานะเวลาเราไปโอบน้องเขาน้องก็ได้สะอาดไงใช่ไหมครับ สบายแน่วันนี้สบายแน่ๆไป ครับ เฮ้ย
เป็นไรคะป๋า
น้องโบอย่ารู้เลยรู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
บอกมาก่อน
อย่ารู้จริงเหรอ เนี่ยช่วงนี้ป๋าช็อตมากเลยหาเงินไม่ได้เลยลูกค้าบอกจะจ่ายตังค์ก็มีแต่เช็คเด้งเนี่ยโอ้แย่จังเลย
ไม่เป็นไรสบายร้านเราช่วยได้นะ
จริงเหรอ
จริงแต่หนูดูแลเอง
น้ำครับน้ำครับน้ำมาแล้วครับเย็นๆเมื่อยตรงไหนไหมครับเนี่ย เอ๊ะแล้วป๋าต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็ป๋าอยากมีรายได้ไม่ใช่หรอนี่ก็ช่วยให้มีรายได้ไง
ออกมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
ใช่ ดีไหมคะ
ได้เลยเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ช่วยดูแลน้องด้วย
อ่ะฮะ
เมื่อยตรงไหนหรือเปล่า ตรงขานี่เดินบ่อยไหม
ป๋า เป็นอะไรมาคะ
ให้บอกจริงเหรอ
ค่ะอยากรู้
เมียลงบันได แล้วเหยียบหัวนมตัวเองลื่นแม่คอหักตายอ่ะป๋าคิดถึงเมีย น้องมิเชลช่วยป๋าได้เหรอ
สบายค่ะร้านเราช่วยได้ทุกอย่างค่ะ
ช่วยยังไงอ่ะ
ไอ้อ้วน เป็นซักผ้าหุงข้าวล้างจานเล่นแต่เกมอยู่นั่นแหละ
โอ้โห เหมือนที่เมียป๋าชอบด่าป๋าเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
เป็นเมียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กู้ กู้
ป๋าเป็นอะไร
ไม่เอาไม่บอกป๋าอาย
บอกหนูหน่อยนะ
โอ้ยดูดิขนาดนี้มันยังไม่สู้เลยเนี่ย ไม่สู้อย่างเงี้ยกัจจังช่วยได้เหรอ
สบายร้านเราช่วยได้
ช่วยยังไงอ่ะ
อุ้ยของหล่น สู้ยังคะ อุ้ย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 ของหล่นของหล่น
โอ
เก็บของ
้ย
สู้ยัง
ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ป่าร้อนใช่ไหมเดี๋ยวหนู
โอ้ ย
สู้ยัง
นานๆหน่อยดิ
เอางี้ป่าลุก
ทำไมอ่ะ
หนูมีวิธี
โอ้
สู้ยังสู้ยัง
โอ้ยโอ้
สู้ยังสู้ยัง
ย โอ้ย
สู้ยัง สู้ยัง
สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว ชื่ออะไรคะ
เมษาค่ะ
เมษา
คะ
เมษารู้เรื่องฟุตบอลไหม
รู้สิคะ
อุ้ยดีเลย
ทำไมอะคะ
เนี่ยป๋าไปเตะบอลกับเพื่อนมาแล้วเพื่อนมันเล่นลูกอะไรก็ไม่รู้ไซก้อยไซโป้งยิงเต็มข้อเมษาช่วยป๋าได้ไหม
ได้สิคะ หนูสอนไหมคะ
จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูสอนไงคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูสอนแบบนี้ค่ะ
สอนบอลไม่ใช่เหรอ
สอนให้นะคะ ใช่ค่ะ ใส่ก่อน ยังไม่จบค่ะ มาต่อค่ะ ใส่โป้ง มีอีกค่ะ เต็มข้อ
อยากจะเอาไมโครโฟนรัดคอตัวเองตาย
อีกแล้วเหรอป๋า
ทำไงดีอ่ะป๋าคบกับแฟนในอินเทอร์เน็ตแล้วอยู่ดีๆแฟนก็ไปกับผู้ชายคนอื่นนะ ช่วยป๋าได้ไหมอ่ะ
สบายร้านเราช่วยได้อยู่แล้วค่ะ
ช่วยยังไงอ่ะ
เด็กๆเข้ามาค่ะ
เอาพวกนี้มาทำไมเอาพิตตี้บอยมาทำไม
เอาก็แฟนป๋าไปกับผู้ชายแค่หนึ่งคนนี่ต้องสามคนป๋าลองดูก่อนไหมคะ
แฟนป๋าไปกับคนเดียวแต่ป๋าจะไปกับสามคนป๋าก็ชนะใช่ไหมเนี่ย
อย่าชนะเลิศ
บอกก่อนดีกว่าพวกสามคนพวกนี้ดีกว่าป๋ายังไง
โอเคเด็กๆรายงานตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกล้องนะครับผม ถ้าอยู่ห้องแล้วมันเหงา มาอยู่กับผมได้นะครับ ที่นี่นะครับ ร้านสบายบาร์ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมเตอร์ครับ ถ้าพี่หิวผมพร้อมเป็นของกินให้พี่เสมอ แล้วเจอกันครับ ร้านสบายบาร์
ผมชื่อโกเทนครับ กินข้าวที่บ้านมันเหงา มากินกับผมที่ร้านสบายบาร์ครับ
ป๋ากลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ก็ปิดรายการกันในรถเลยนะ อยากจะสรุปให้ฟังว่าที่ร้านสบายบาร์เนี่ย โอ้โห น้องๆ PR น่ารักทุกคน และที่สำคัญ น่ารักกว่ารูปที่เขาลงในเพจอีก ตอนแรกป๋าก็คิดว่า เอ๊ะ ธรรมดานะ พอไปเจอตัวจริงๆเนี่ย อุ่นๆ เป็นๆนี่นะ อยากจะบอกว่า หอม หอมเหลือเกิน และที่ร้านสบายบาร์นี่นะ นอกจากว่าจะมีน้องๆ PR สาวๆนะ ยังมีพริตตี้บอยอีกด้วย นี่ ป๋าว่าป๋าจะไปสมัครอยู่พริตตี้บอยนี่อาชีพในฝันเลย บอกเลยว่าใครก็แล้วแต่ไปที่ร้านสบายบาร์เนี่ย กลับออกมาสบายใจทุกคน อย่างนั้นวันนี้ป๋าจิกกับป๋าจรจัดขอลาไปก่อนนะครับ โอ้โหถึงบ้านแล้วดึกแล้วง่วง โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวติดตามกันไว้นะว่าป๋าจะไปที่ผับไหนต่อ หรือว่าไปที่ร้านไหนต่อ หรือไปเจอน้องคนไหนต่อ ติดตามเพจ Subscribe YouTube ก็ได้ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons. Passion never reasons.